ปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาน้ำมันที่สูงขึ้น น้ำมันดิบเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตน้ำมันสำเร็จรูปหากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้นราคาน้ำมันสำเร็จรูปก็จะเพิ่มตามโดยปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาน้ำมันดิบ เช่น ความต้องการ demand และปริมาณการผลิต supply ของน้ำมันในตลาดโลก สถานการณ์ทางการเมืองเช่นความขัดแย้งในประเทศผู้ผลิตน้ำมัน หรือการคว่ำบาตรประเทศเหล่านี้ การลดหรือเพิ่มกำลังการผลิตของกลุ่ม OPEC ประเทศไทยนำเข้าน้ำมันดิบเป็นส่วนใหญ่การเปลี่ยนแปลงค่าเงินบาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ที่ใช้อ้างอิงราคาน้ำมัน จะส่งผลต่อราคาน้ำมันในประเทศหากเงินบาทอ่อนค่าราคาน้ำมันก็จะแพงขึ้น ต้นทุนของโรงกลั่นน้ำมัน และการขนส่งน้ำมันสำเร็จรูปรวมถึงค่าภาษี และค่าบำรุงถนนล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันในประเทศสูงขึ้น ราคาน้ำมันในบางประเทศถูกกำหนดหรือควบคุมโดยรัฐบาลเช่นการเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมัน หรือการตั้งกองทุนพลังงาน เพื่อช่วยพยุงราคาน้ำมันหากรัฐบาลเก็บภาษีสูงราคาน้ำมันในประเทศก็จะสูงขึ้นตาม เมื่อความต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นเช่นในช่วงฤดูหนาว หรือฤดูร้อนที่มีการใช้พลังงานสูงราคาน้ำมันก็จะสูงขึ้น เพราะความต้องการเกินกำลังการผลิต หากต้องการทราบข้อมูลที่อัปเดตเกี่ยวกับราคาน้ำมันในประเทศไทย หรือสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกตอนนี้แจ้งมาได้นะครับ